เรามีเรื่องของการตรวจสอบยังไงว่าเอ๊ะมันเหลือ2วงจริงหรออะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าโฆษณาอื่นๆที่เข้ามาแล้วบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเราก็เคยตรวจสอบนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยหลายปีมาแล้ว
อืมอืม ค่ะ
ก็ ทางสคบดูแล้วก็พิจารณาว่ามันไม่เข้าลักษณะที่จะเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคซะเกินไปว่า
อืม ค่ะ
ต้องรีบซื้อทันทีนะไม่ซื้อแล้วเดี๋ยวคุณจะไม่ได้รับสิทธินั้น
อืม ค่ะ
นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่า เขาก็มีขายตลอดแต่ว่าบางทีมันก็จำกัดเหมือนกันที่ว่าสินค้านั้นอาจจะมีจำกัดจริงๆถึงได้บอกว่าผู้บริโภคให้รีบโทรเข้ามาแต่ถ้าผู้บริโภครีบโทรเข้ามาแล้วซื้อสินค้าแล้วไม่พอใจก็สามารถคืนสินค้าได้อันนี้เป็นสิทธิตามกฎหมายที่ให้คืนได้ตรงนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการถึงขนาดว่าหลอกลวงในลักษณะฉ้อโกงผู้บริโภคเลยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมนะคะและเรื่องของการเข้าไปตรวจสอบเราพูดเรื่องของการทำผิดกฎหมายของโฆษณาแต่ละชนิดนะไม่ว่าจะเป็นทางสื่อทีวีสื่อหนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อนิตยสารอื่นๆด้วยเรื่องของการที่สคบเข้าไปตรวจสอบต้องดูยังไงเวลาที่เราผ่านตามมีทีมงานมาเปิดช่องนู้นช่องนี้ดูยังไงว่าโฆษณานี้น่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือว่ามีการละเมิดมีการหลอกลวงประชาชนผู้บริโภคแบบนี้ค่ะ
โฆษณาที่เผยแพร่ทางสื่อโทรทัศน์แล้วเนี่ยถ้าเราเห็นว่าอาจจะเป็นโฆษณาที่น่าจะเกินจริงหรือก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเนี่ย
อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นการโฆษณารถประหยัดน้ำมันนะคะเดี๋ยวจะให้น้องอนาวินซึ่งเป็น
อืม
ครับเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงก็คืออย่
เจ้าหน้าที่ที่ทำ
อืมค่ะ
างที่บอกไปนะครับในช่วงเบื้องต้นที่พี่สุจิตาบอกไปว่าเรื่องในกรณีที่
ค่ะ
ยังไม่มีหน่วยงานใดดูแลเนี่ยนะครับก็จะเป็นอำนาจของสคบเข้าไปดูแลในเรื่องของการ
อืม อืมค่ะ
คุ้มครองผู้บริโภคด้านโฆษณา ที่เราเริ่มเคยดำเนินการลงโทษไปก็เป็นเรื่องของโฆษณาประหยัดน้ำมันนะครับส่วนใหญ่ก็เราอาจจะเห็นได้ว่านะครับในการตอนเขาโฆษณาเนี่ยเขาจะบอกว่าประหยัดน้ำมันได้เท่านู้นเท่านี้วิ่งไป
ค่ะ อืม อืมวิ่งไปเท่านี้กี่กิโลต่อหนึ่งลิตร
เหนือหรือไปใต้พอก ลับมาใช้น้ำมันแค่ถังเดียวอะไรอย่างเงี้ยตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืมอืม
ซึ่งจากการทดสอบแล้วก็การพิสูจน์แล้วเราก็จะเห็นว่าการโฆษณาของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเท็จเพราะเขามี
เราเข้าไปทดสอบด้วยกับเขาหรือเปล่าหรือว่าเราดูจากความเหตุผลความเป็นมาเป็นไปสันนิษฐานเบื้องต้น
ก็คือ เรื่องทั้งหมดเนี่ยถ้าสคบตรวจพบว่าเห็นว่าการโฆษณานั้นจะเป็นเท็จหรือกรณีมีผู้บริโภคร้องเรียนเข้ามาเนี่ยเราก็จะเปิดโอกาสให้ทางผู้ประกอบธุรกิจนะครับเขาทำการทดสอบ
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
สินค้าโดยอาจจะเป็นการอ้างพยานหลักฐานต่างๆนะครับแล้วก็ผลการทดสอบที่เขาไปทดสอบมาแล้วจริงๆว่ามันเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
นะครับแล้วบางตัวอย่างที่เราจะเห็นได้ว่าที่เขาโฆษณาไปเนี่ยมันไม่สามารถทำได้เพราะอะไรเพราะเมื่อเขาทำการทดสอบเนี่ยเขาบอกเขาก็จะไปชี้แจงครับในกรณีบอกว่าวิ่งนะครับที่50 ถึง60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เวลาเราในฐานะผู้บริโภคประชาชนขับจริงๆเนี่ยเราขับไปใต้หรือเราขับไป
อืมค่ะ อืม อืม
ทางเหนือเนี่ยฮะ
ค่ะ
เราคงวิ่งประมาณ100 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็คือมันไม่สามารถนะครับเอามาใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้
ร้อยกว่าอืม ค่ะ อืม ก็คือโฆษณาบางอันคืออาจจะโฆษณาแบบนี้แต่ว่ามันมีการนำแต่ข้อดีๆนำไปโฆษณาแต่อีกบางเรื่องก็คืออาจจะปกปิดไว้ไม่ยอมบอกว่าคุณต้องวิ่งแค่50-60กิโลเมตรนะ
ใช่ใช่ ใช่
คุณถึงใช้น้ำมันแค่ถังเดียวแบบนี้
ใช่ถึงจะมีข้อเท็จจริงนะข้อเท็จจริงเขาเป็นตัวเล็กนะครับประชาชนส่วนใหญ่นะที่วิ่งกันส่วนใหญ่ไม่ได้วิ่งโดยใช้ความเร็วตามนั้นจริงๆนะครับก็คือการโฆษณาอาจจะเห็นได้ว่ามันไม่เป็นเท็จแต่ถือว่าก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับสินค้า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม
นะครับ
ถ้าพูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะที่แบบโฆษณาตัวเลขมีการปกปิดข้อมูลดิฉันเห็นโฆษณาทุกวันนี้ที่ตามทีวีเองหนังสือพิมพ์เองมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้มีการให้ข้อมูลแค่ด้านเดียวอีกด้านหนึ่งไม่ให้เราเข้าไปตรวจสอบยังไงสำหรับเรื่องเหล่านี้ค่ะ
ครับตอน ครับ ใช่ครับ ครับ ครับตอนนี้ทั้งสคบก็ได้พยายามที่จะคุยกับผู้ประกอบธุรกิจนะครับในส่วนของภาคธุรกิจไม่ว่าจะเป็นภาคใดก็คือขอให้มีการขึ้นรายละเอียดนะครับตัว
อืม ค่ะ
แช่ไว้ประมาณสัก5วินาทีนะครับเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้เห็นแล้วก็ทราบข้อความตัวนี้แล้วก็ข้อความต่างๆเนี่ยต้องให้ผู้บริโภคเห็นนะครับแล้วก็ชัดเจนด้วยครับ
อืม อืมค่ะ และหลังจากที่เข้าไปพูดคุยกับทางผู้ประกอบการนะคะ
ครับ
ได้รับความร่วมมือดีไหมคะ
ครับก็จนถึงปัจจุบันก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
อืมนะคะก็ไม่มีใครร้องเรียนเข้ามาในสคบค่อนข้างเยอะใช่ไหมหลังจากที่ทางสคบมีการเตือนไปแล้วอะค่ะ
ใช่ครับก็ปัจจุบันก็คือถือว่าลดน้อยลงกว่าเดิม
อืม อืม
พอสมควรนะครับ
ค่ะและที่ผ่านมามีคนร้องเรียนแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาเกินจริงโฆษณาหลอกลวงผู้บริโภคเนี่ยเยอะไหมคะก่อนที่สคบจะทำงานแบบเชิงรุกแบบนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับก็ปัจจุบันมีได้รับการร้องเรียนมาอยู่ก็คือได้รับการถ้าถามว่าได้รับการร้องเรียนอยู่หรือเปล่าก็ได้รับการร้องเรียนอยู่ทุกวันนะครับสคบก็ดำเนินการเข้าไปตรวจสอบแต่จน
อืม อืมอืม ค่ะ อืม
ช่วงหลังนี้ที่สคบได้มีมาตรการเข้มงวดไปกับทางผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยแล้วก็
อืมอืม
ดำเนินการมาตรการในทางอาญาก็คือมีคำสั่งห้ามการโฆษณาแล้วก็เปรียบเทียบปรับเนี่ยทำให้การโฆษณาที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมายในจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนน้อยลงนะครับ
อืมค่ะและเรื่องของการฝ่าฝืนกฎหมายลงโทษแบบนี้ค่ะลงโทษขั้นร้ายแรงสุดกับขั้นต้นสุดนี่มันประมาณเท่าไหร่คะในการที่จะโฆษณาเกินจริงหรือว่าหลอกลวงประชาชนนะคะ
ครับสคบของเราเนี่ยก็คือโทษของการโฆษณาที่เป็นเท็จหรือเกินความจริงหรือก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเนี่ยก็จะมีโทษ
อืม ค่ะ
คำสั่งก็คือโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสั่งห้ามการโฆษณาชิ้นนั้นแล้วก็มีคำสั่งเปรียบเทียบปรับนะครับในส่วนของบริษัทนะครับ 50,000 บาทแล้วก็ผู้กรรมการผู้มีอำนาจลงนามผูกพันบริษัทอีก
อืม ค่ะ อืมอืม
50,000 บาทนะครับ
อืมนะคะและที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยเยอะไหมคะโฆษณาที่เหมือนเป็นเสมือนหลอกลวงประชาชนหรือว่ามีการโฆษณาเกินจริงจนทำให้เราต้องเปรียบเทียบปรับแบบนี้ค่ะ
ครับปีหนึ่งก็มีอยู่เกือบหลายร้อยเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับที่ทางสคบได้เข้าดำเนินการลงโทษ
อืม แล้วอยู่ๆพอเขาโฆษณาตามฟรีทีวีหรือว่าตามเคเบิลหรือว่าท้องโฆษณาดาวเทียมต่างๆอะนะคะในโทรทัศน์ดาวเทียมอยู่ๆพอเราเตือนเขาเราสามารถถอดเขาออกจากการโฆษณาในระบบของทีวีได้เลยเหรอคะ ได้เลยหรือเปล่าอืม
อ๋อ ในเรื่องของการที่มีมาตรการสคบถ้าตรวจสอบแล้วนะคะเห็นว่าเป็นการโฆษณาที่
ค่ะ อืม
ผิดกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคในเรื่องการโฆษณาที่เป็นเท็จหรือก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือว่าเสื่อมเสียศีลธรรมหรือว่าสนับสนุนให้กระทำผิดกฎหมายเนี่ยคณะกรรมการก็จะมีคำสั่งห้าม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เมื่อสั่งห้ามแล้วเนี่ยเขาต้องหยุดการโฆษณานั้นนับ นับจาก10วันที่เขาได้รับคำสั่งห้ามตรงนั้น
อืมค่ะ
นะคะถ้าฝ่าฝืนก็มีโทษปรับรายวันเลย
อืมอืมอืมแล้วจะทำยังไงเพื่อที่ให้กลับเข้าสู่ระบบในการที่จะสามารถโฆษณาได้อะคะสมมติว่าของเรานี่ติงไปว่าเอ๊ะมันโฆษณาเกินจริงหรือเปล่าเขาต้องกลับไปถ่ายทำโฆษณาใหม่หรือว่าตัดบางช่วงบางตอนที่มันเป็นการโฆษณาเกินจริงแล้วกลับเข้าสู่ระบบการโฆษณาในช่องทีวีได้ตามปกติไหมคะ
นะคะ คือเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขา
อืม
ก็มีอิสระที่จะทำการโฆษณานะคะแต่ว่าการโฆษณานั้นน่ะต้องไม่ใช้ข้อความที่มันฝ่าฝืนกฎหมายของเราถ้าสมมติว่าเราสั่งห้ามประโยคคำว่าถังเดียววิ่งไปกับ
อืม อืม อืมอืมอืมค่ะ
กรุงเทพ ยะลานะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีเงื่อนไขอื่นเยอะแยะอย่างที่น้องเขาบอกไปว่าที่เขาใช้ในการทดสอบเนี่ยถ้าเขาจะโฆษณาอีกเนี่ยเขาก็ต้องใส่เงื่อนไข
อืม อืมอืม ค่ะ อืม
ในการทดสอบนั้นให้ครบอันนี้ยกตัวอย่างในเรื่องของการโฆษณารถยนต์ประหยัดน้ำมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือในเรื่องของผงซักฟอกที่บอกว่า
อืม
ซักครั้งแรกขาวเหมือนใหม่
เขาเลยอืม
พอเราเรียกมาทดสอบที่สคบเราก็เตรียมผ้าเตรียมคราบที่เปื้อนไว้เนี่ย
ค่ะ อืมให้เขาซักเลย
ซัก ใช่ค่ะก็คือมันไม่สามารถที่จะขาวเหมือนใหม่ได้
อืม ค่ะ
อาจจะแค่สะอาดขึ้นเท่านั้น
อืม
ตรงนี้ก็คือเราก็สั่งห้ามไปในเรื่องการโฆษณาที่เกินจริงแต่ถ้าเขาอยากจะนำสื่อโฆษณานั้นเนี่ยกลับมาใช้ใหม่เนี่ยเขาจะต้องแสดงเงื่อนไข
อืม ค่ะ
หรือว่า ไม่ให้ใช้ข้อความนั้นคำว่าขาวเหมือนใหม่เพราะว่าพิสูจน์ยังไงก็คือมันก็ไม่ขาวเหมือนใหม่
อืม
อาจจะตัดประโยคข้อความนั้นไปแต่วิธีการแสดงการซักผ้าอย่างเงี้ยสามารถทำได้ปกติคือตัดข้อความที่เราเห็นว่ามันเป็นเท็จหรือว่าไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคนั้นออกไปก็สามารถมาโฆษณาได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ถึงกับว่าห้ามไม่ให้สื่อนั้นออกโฆษณาเลยแต่ว่าถ้าเขาไปทำการปรับปรุงแก้ไขให้มันถูกต้องไม่ใช้คำที่มันเกินจริงหรือว่าหลอกลวงผู้บริโภคตรงนี้เขาก็สามารถทำได้ค่ะ
ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมก็เรียกว่ามีขบวนการขั้นตอนนะคะ
ค่ะ
กว่าที่พอโฆษณาออกเรื่องหนึ่งคือมันจริงๆแล้วตามกระบวนการขั้นตอนนะคะเขามีการมาขอทางสคบก่อนหรือเปล่ากว่าที่จะออกโฆษณาไปหรือว่าเราสามารถที่จะปล่อยให้ทาง เกี่ยวกับการโฆษณาเนี่ยค่ะสินค้าชนิดหนึ่งโฆษณาเนี่ยสามารถที่จะนำเข้าสู่ระบบการโฆษณาในทีวีได้เลยอะค่ะ
จริงๆแล้วเขาไม่ต้องมาขออนุญาตสคบก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่แน่ใจว่าสื่อโฆษณาตัวนี้เนี่ยถ้าออกอากาศไปแล้วเนี่ยมันจะผิดกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเขาก็สามารถมาขอให้คณะกรรมการพิจารณาให้ความเห็นได้แต่ว่ามันจะต้องมีค่าธรรมเนียมก็คือ
อืม ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ
10,000 บาทต่อ 1เรื่อง
อื ม
ซึ่งผู้ประกอบธุรกิจมักจะไม่มาขอ
ค่ะ เพราะว่าอยู่ๆจะมาเสียเงินเปล่าให้สคบในการที่พิจารณาหรือว่าดูโฆษณาชิ้นเดียวของเขา
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เขาก็จะไม่มาขอต่อคณะกรรมการแต่ว่าเขาก็จะมาขอความเห็นจากทางเจ้าหน้าที่
อืมอืม ค่ะ
ว่าโฆษณาเรื่องนี้ถ้าเขาจะ ออกอากาศไปเนี่ยสคบเห็นว่ามันจะผิดกฎหมายสคบไหม
อืม ค่ะ
เราก็จะให้ความเห็นไปในเบื้องต้นว่า ข้อความนี้ไม่น่าใช้หรือว่า
อืม
ถ้าคุณจะใช้เนี่ยคุณมีเหตุผลสนับสนุนอะไรหรือเปล่า
อื
ตรงนี้ค่ะแล้วทางสถานีโทรทัศน์ซึ่งเขาจะรับออกอากาศในระบบฟรีทีวีเนี่ย
ม ค่ะ อืมอืมอืม
เขาก็จะถามสคบมาอีกทีนึงว่า บริษัทนี้นะที่ทางคณะกรรมการเซ็นเซอร์ของช่องเนี่ย
ค่ะ อืม
ส่งมาปรึกษาสคบเนี่ย
ค่ะ
สคบเห็นว่ายังไงถ้าเราบอกว่าโอ้คำถ้อยคำนี้แบบมันน่าจะผิดกฎหมายเราเนี่ย
อืมอืม
ไม่น่าจะให้ออกเขาก็จะไม่ออกอากาศให้ อันนี้เขาก็แต่เราก็บอกไว้ว่าความเห็นที่เจ้าหน้าที่ให้เนี่ยเป็นแค่เบื้องต้นมันไม่ผูกพันในตัวหน่วยงานว่าจะไม่ผิดกฎหมายเลยแต่ว่าก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งให้กับผู้ประกอบการถ้าไม่แน่ใจก็ปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ได้ในการที่จะให้ความเห็นในเรื่องนั้นค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะซึ่งที่ผ่านมาก็มีโทรทัศน์ที่โทรเข้ามา
มีมาอาทิตย์หนึ่งก็มีมา
ค่ะ
ประมาณ 4-5 รายขึ้นไป
อื
ครับ
นะคะแต่
ม
ต้องขออนุญาตเสริมนิดนึงครับพอดีก็คือ
ค่ะ
ในกรณีที่ผู้บริโภคนะครับอาจจะเห็นว่าสคบไม่ปัจจุบันเนี่ยทำงานน้อยหรือไม่ทำงานเหรอถึงปล่อยให้มีการโฆษณาที่ไม่อาจจะฝ่าฝืนออกมาก็คือขอเรียนไว้ว่านะครับถ้าเป็นการโฆษณาทั่วไปเนี่ยเราจะต่างกับการโฆษณายาหรืออาหาร
อืมอืม อืมอืมอืม ค่ะ อืม อืม
ที่ต้องขออนุญาตกับทางอย.ก่อน นะครับแต่การโฆษณาสินค้าประเภทโดยทั่วไปเนี่ย
อืม ค่ะ สามารถโฆษณาได้เลย
ใช่สามารถโฆษณาได้เลยแต่เมื่อทางเจ้าหน้าที่สคบหรือมีผู้บริโภคมาพบเนี่ยก็คือเราค่อยแจ้งมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม คือจะแยกกันใช่ไหมคะถ้าอย่างเป็นพวกเครื่องสำอางเป็นเรื่องของยาแบบนี้ต้องไปขออนุญาตอย.ก่อนถึงจะเอามาโฆษณาได้แต่ถ้าเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ทั่วไปไม่จำเป็นต้องมาขออนุญาตทางสคบหรือว่าถ้าขอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
อนุญาตจะให้คณะกรรมการลงความคิดเห็นอย่างที่คุณสิทธิตาบอกคือต้องใช้เงิน
ค่ะ ค่ะ
10,000 เพื่อได้ขอ
ค่ะ
ใช่ครับ
อนุญาตสำหรับเรื่องนี้ก็เลยทำให้มีสินค้าบางตัวที่ไม่ขออนุญาตแล้วก็ออกไปแล้วก็มีการทำผิด
ไม่เลย ค่ะ
กฎหมายเกิดขึ้นด้วยนะคะค่ะก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยนะคะในประเด็นว่าแล้วถ้าผู้บริโภคล่ะไปเจอโฆษณาเหล่านี้แล้วเกิดการหลอกลวงเกิดขึ้นจะทำยังไงจะมีการเรียกร้องยังไงกับสคบได้นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ